เฮ้ บื้อ <laughs> แล้ว แล้วเวียกแล้วนี่ทางนี้บัดนี้สิ
เสี่ยวหยังบ่
สิอวยไปพักผ่อนได้บัดนี้
บ่มีหยัง คิดบ่ออกเดะบัดนี้ว่าสิสั่งอิหยัง
ห่วย
เหลือผ้า
มีดโกน
ผ้าเช็ดตัวมีดโกน
ผ้าเช็ดตัวได้แล้ว
ได้แล้วติมีดโกน
พากันนอนไสเดิม
มีดโกนกับอันแนวถูแม่นบ่
โอ้พากันอ๋อเพิ่นพากันนอนอยู่นี่
แนวถู
ป้าเราก็ได้ ออก
เอาถุงถุงสบู่
ไป
กับโฟม
ไปส่งดูกเราบัดนี้ บ่ไหวแล้ว
มันบ่ได้
ไม่ออกก็ได้
รถยางขี่ได้บ่
ไม่ออกสภาพครอบครอมร่วง
รถไฟฟ้าลง
เฮ้ย เปิดนี่ก็ได้
อืมยางมันเป็นหยังบุ
อยู่ไสล่ะ
อยู่หลังห้องน้ำไหม
หือ
เอาออกมาเบิ่งนะ
ว่ายางมันเป็นหยัง
นี่สิได้เข้าไปเบิ่งเวียกในบ้านเด้บัดนี้พี่น้อง
เบิ่งเครื่องมันก่อนอันดับแรก
แต่ว่าบ่ทันได้เบิ่ง
อืม
ไปเบิ่งให้
ออกเมือก่อนเด้อสังกะรี อดเอาเด้อ
ไปเปิดห้องรอ เดี๋ยวตามไป
อดเอานะสังกะรีเธออยู่ในชุดขาวเธอ เธอต้องสำรวม
สินอนก่อนบ่จั่ง อั่น
จักแล้วจะวางไหนกันนะ
เวทีมันสิแล้วจักโมง
เดี๋ยวสิเข้าไปส่องเบิ่งก่อนไปสิไปประสานงาน
อื้อคันคันซั้นคันคันคันบ่ายก็คือนอนก่อนนะ
กูบอกมึง
อืม
ก็จั่งลุกขึ้นมา
อืม
กินข้าวแล้วก็ร้องเพลงหยังเพิ่นแล้วก็จั่งไป
อ่า อ่าเดี๋ยวไปถามเบิ่งตู้กาก่อน
เพราะว่าเช้าน่าสิบ่ทันแล้วมีแต่ผู้อยากนอน
ไปเอา อืม
จะไปไหนจะเข้าไปไหนก่อน
สิไปส่องเบิ่งในเรือนก่อน
บ้านก่อน
จ้ะ
เอาใส่เลยบอกว่ามีไปใส่
ไป